ยินดีต้อนรับเข้าสู่ English with นาวา เย้ เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยกัน อี พี ที่หนึ่ง
วันนี้เราจะมาเรียน
เกี่ยวกับบริเวณบ้านนะคะ น้องๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย เย้
บริเวณบ้าน around the house
Around the house.
มา เมื่อเราเปิดมาเจอภาพแรกค่ะ เราก็จะเห็นน้องหมา dog
Dog.
dog ก็เบาๆนะคะ dog
Dog.
ก็คือสุนัข ต่อไปค่ะ เราจะเห็นรูปพุ่มไม้ด้านขวามือ เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
นี่คือรูปอะไร ดูออกไหมเอ่ย มันคือรูปพุ่มไม้
ว้าว
พุ่มไม้ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า bush
Bush.
อ่า bush นะคะ ต่อไปภาพต่อไป อ้าว ดูในภาพกันเลย เราจะเห็นรูปอะไร อ้า เห็นไหมคะ เป็นรูปบ้าน
บ้านโผล่ขึ้นมาเฉยเลยค่ะ
อ๋อ บ้านโผล่ขึ้นมาใช่ไหม
บ้านเพิ่งทำ
บ้านเราเรียกภาษาอังกฤษนะคะ บ้านภาษาอังกฤษเราเรียกว่า house
House.
หรืออาจเคยได้ยินคำว่า home
Home.
house หรือ home house
House.
home
Home.
เรามาดูที่บ้านค่ะ บ้านก็ต้องมีหลังคา
หลังคา เมื่องั้นถ้าไม่มีหลังคาน้ำรั่ว
ใช่ ร้อนด้วยใช่ไหมคะ กันแดดกันฝน หลังคาเราเรียกว่า roof
Roof.
roof
Roof.
และเราไปดูภาพต่อไปกันเลย ว้าว เห็นไหมคะ รูปอะไร
รถนั่นเอ
อ่า
ง
อันนี้เราเรียกว่ารถตู้
รถตู้
ใช่ รถตู้
บัส
No รถตู้เราเรียกว่า van
เวนเวนเหมือนเวนนะคะ
<laughs> van
เวน
รถตู้
รถตู้
อ่า ข้างๆรถตู้เราเห็นอะไรขึ้นมา รูปอ่า
ต้นไม้
เป็น รูปต้นไม้ ต้นไม้นะ เราเรียกว่า tree
Tree.
tree
Tree เหมือนเลขสามนะคะ
อ่า
แต่คนละ tree นะคะ
จะออกเสียงคล้ายๆ แต่ไม่เหมือน เพราะว่าเลขสามจะมี th แต่อันนี้แค่ tr ก็แค่ tree อ่ะ เราไปดูรูปต่อไปกันเลย ว้าว รูปอะไรคะเนี่ย เป็นเสาๆ ให้แสงสว่าง
น่าจะเสาไฟนะคะ
ใช่ นั่นคือรูปไฟถนน
ว้าวไฟถนน
ไฟถนน เราเรียกว่า street lamp
Street lamp.
street lamp
Street lamp.
ลงท้ายด้วย p p p เบาๆเนาะ เรามาดูต่อ มีรูปอะไรคล้ายๆกับน้องงูเลยแต่ไม่ใช่นะคะมันคือสายยางรดน้ำเนาะ
อืม ว้าว
สายยางรดน้ำภาษาอังกฤษเราเรียกว่า hose
Horse
hose
horse
ไม่ใช่ horse นะ hose
horse
อ่า
คล้ายๆ horse ไม่คล้าย
<laughs> horse จะมีตัว r แต่นี้ไม่มี r นี่แค่ hose เรามาดูรูปต่อไปอ้ามาแล้วมาแล้ว รูปนี้ค่ะ สีเหลืองเหลืองเป็นแถวแถวเป็นแนวแนวเราเรียกว่ารูปอะไร รั้ว
รั้ว
อ่า fence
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 ข้างๆรั้วคืออะไรเอ่ย
ถังขยะ
ใช่ dustbin
Dustbin
ขออีกรอบหนึ่งค่ะ dustbin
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 อ่าอ่ะอ่ะอ่ะในบ้าน ข้างๆบ้านมีรูปอะไรขึ้นมา
รถ
รถยนต์ อันนี้รถยนต์กับรถตู้ไม่เหมือนกันนะ
ออกเสียงไม่เหมือนกัน
รถยนต์ คนละคำเลยค่ะ รถยนต์เราเรียกว่า car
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 car เหมือนที่เพิ่งพูดไปตอนรถตู้
แต่อ่ะ เรามาดูข้างๆบ้าน บนบ้านเนี่ยนี้ฟ้าฟ้าเวลาฝนตกแล้วน้ำก็จะไหลลงมานะคะ เขาเรียกว่ารางน้ำฝน
รางน้ำฝนคืออะไรเหรอคะ
อ่า ก็เวลาฝนตกลงมา พอฝนตกลงมาแล้วน้ำมันก็จะไหลลงมาตามท่อเพื่อไม่ให้ค้างบนหลังคา มันก็จะไหลลงมาเป็นรางน้ำให้ไหลลงมา เราเรียกว่า gutter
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 โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็เรียนรู้คำศัพท์บริเวณบ้านไปแล้วทั้งหมด สิบสอง คำค่ะ
คลิปหน้าเรายังอยู่ที่คำศัพท์บริเวณบ้านกันอยู่นะคะ ถ้าน้องๆทุกคนอยากเก่งภาษาอังกฤษ ลองมองสิ่งของและลองนึกเป็นภาษาอังกฤษ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ